สวัสดีจุงกะเมียวบ่าวผู้คนครบๆគ្នាบัดថ្ងៃនេះនៅព្រះខមាតបាត់ជីឌីអានៃអូនសុកក្រៅបូរីរម្យដប់ឆ្នាំ 5K ម្ណងបានមកជុំគ្នាថ្ងៃនេះក៏លឿយបាននេះមីនូងាយងឿយពួងនេះលឿយអឺគុញឈៀងរបស់រៀនបាងអឺឈុតធវិស័បបាត់មូពីមឿងអ៊ូប៉ុនបាត់ថ្ងៃនេះក៏លឿយហូបលឿយពួងឲ្យក្រឹកបានអាមេียวបងប្អូននេះណាខ្លះក៏ធ្លាប់គេកុំឲ្យទៀនមើក្មាណឺបាត់មេียวបងប្អូនអើយ đi hô bị tơ bơ thơ bơ ang đi prụ mic hô ờ trú thọt trú ang นู่นนู่นนี่หนอปะอันติพงแม่เอ้ยเอาเว้ยរបស់ນາยืนจังไงរបស់ນາยืนชอบยืนกระหุบอันนู้นให้เนาะออยมาตะหุบพี่ส่งพี่สามารถหุบมเตกก็ទេบัดนะมาต้องแบบจังไดบัดนี่ปกติหุบได้ไงเนี่ยออยเกียหุบช่างเอออ่ะโมบัดแม่บ่าวภูนหืมฝากคุณท ường

ไม่บางโูมันไม่มัดประหยัดเนือบาเนี่ยนาเนี่ยเราประหยัดตัวนนนาอะไรเงือแตะกะบุที่ะกระพวงตะกระมึนมันมัดประหยัดได้แบบมัดทม,โม,โมโกทูกับทสวก็เมนูพ้นนี่เแหบบั <c oughs> อทำวันนู้ยุงนยเนือย่างซีเกิดด้วยซีเกิดขมาซีเกิดซีเกิดมัดอย่าว่าด้วยเมนูที่สะดวกอืออือกรอบอ่ะอ่ก็ คุณเชียงจ้าวใหญ่ของเมือบนเลยโชติวทรับมันต้องมูยโยมูยโยราคาส่งกระเม่นนะครับรีกระเม่นสั่งเลยแล้วยัง นี่หบาบนการกินอยู่การกินของเอ็มได้กันเองมัดอาจจะหอบมื้อนี้หมดแค่สามสิบบาทเนี่ยกินเนี่ยเสยุบมมัดกัดเปิ้นกัดเมื่อนกับเมียเมนี่อืมอืมมัดมีความสุขกับการกินอยู่แบบนี้ เหียบเซนเีชีวิตการกินมีความสุขแบบนั้นโยมเปรียบเทียบเนมาได้มวสบายใจกินแบิเดียวเลยโต๊ะังนี้ต่เทน้ซีมอาหารตามๆและขนยกุ๊เ้าพรอเสนจความชอบของไอ้มาได้ขนาเมนคือ

Ờ. Cái này ta Khang đi lên. Hồ ba nó muốn tức đi. Chứ cái ba tức tức đi mèo rồi, À vậy chưa cái này tiếp tục phải Xẹp lại.